นะครับ
ครับผมก็เช็ดบาแปนะครับผม
ลุงพล
ไอพี่ชัยไปไหนพี่ชัย
จะยึดนะครับจะยึดจะยึดนะครับต้องเอาออก
พี่ชัยไปไหนอะพี่ชัยอะ
ไล่แล้วพี่น้องรถเขาจอดเถิงก็ได้
เมื่อเช้า
มันเป็นสี่เดือนละบอกสองพัน
ไหนไหนพี่ชัยอะ
เมื่อเช้านี่ลุงไอ้ไอ้ช่างพงไปถอยก็ถอยไม่ได้
ไอ้ย่ามันจะไอ้นี่แล้ว
มันจะขึ้นรถใช่ไหม
ถามดิเนี่ยอ้าว
ใส่พี่มนต์กินข้าวหน่อย
เอ้าเขาบอกให้กินแม่ แม่
มีใครมีมันเนาะ
พัน
ครับ
มาเลยครับขอกินน้ำแน่
มาได้แค่บ้านนอกก็ญาติจะตกไป
แปดแล้วไปโยนเลยเดี๋ยวใกล้แปดขึ้นบนเลยก็ได้
โอ้ยที่เจ้านะคือชายสูงกว่ามู
เยือนลงหันแม่เนาะ
นี่คือมนุษย์นะร้อยคลิปดูนะ
ต่อไปก็จะเป็นนาทีสองแล้ว
เฮ้ย
นาทีไม่มาแล้วหน้าอะไรวะเนี่ยนอนเหมือนกัน
โดนโดน
เมื่อเย็นอ่ะเสาห้องน้ำมาส่งพี่นาทียังมาถ่ายคลิปอีกนะ
อันนี้นาทีอันนั้นนายไงแต่เหมือนกันเด้เลยอ่ะ
แต่ว่ามาถ่ายเสาใช่ไหม
ไก่เสานี่
ค่อยจะนอนยังไม่ถ่ายค่อยอีกอ่ะ
ไก่
นี่
โอ้จริงบอก
มามาไอ้
โอ้โห
มามามา
ทำไม่ได้ร้อยคลิปแก
มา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 
นะคะว่ากลัวยอดตกเหลือศูนย์
ใช่ channel ไปไหนแล้วล่ะ
ทางคุณรถ
ฮะ
ไอ้มอน
แม่สั่งหมูมาให้อยู่
ลาบหมูอยู่นะ
ดูหมดแล้วมีแต่พี่แอร์กินเจแล้วได้แต่ได้แต่ไรเมล็ดอะลำไยเม็ดเบลเลอร์เลย
กินแล้ว
ขอกินน้ำนี้ครับ
บอกินแล้ว
เอาถุงซ้ำนี่
ยืนเอายืนเอา
แจ้งด่วน
เอานั่งไหมพี่นั่งเลย
ลาบไว้แล้วแล้วพอฟื้นถึงลาบลาบนั่นน่ะที่พวกไปกินลาบอ่ะ
ไม่อยากจะเชื่อ
เออนั่นน่ะ
เป็นไปได้ยังไงแทบแตกปุ้ง big surprise อึ้งทึ่งเสียว ด่วนมวลน้ำมหาศาลอลังการ
พี่ชื่ออะไรนะ
แทบช็อก
พี่อะไร
เอาให้หมดเลยนะหัวข้อจัดให้แล้ว
เออ
ครับ
พี่วรวีนะครับ
เอากล้องมาทางไหน
เป็นเจ้าภาพ
ล่าสุดนะ
ขมแมวท้องเนี่ยโอ้ยมันบัง
ท้องพี่นาทีบังหมดเลย
เออ
มีท้องเป็นประโยชน์ท้องเพื่อน
เออ เบิ่งด้วยพุ่นอ่ะบังตะบุ้งแม่
พุ่งอีกแล้ว ไม่เห็นหน้า
ขมแมวหน่อยดิเออ
แมวมาได้ย้ายนี่ดีกว่าท้องพี่นาทีบัง
เออ
ไม่เห็นหน้าลุงเลย
เขาเป็นเจ้าสามคิดบุรมั้ง
บังบ่
บัง
มีตีแหละ
แม่นั่นแล้ว
บิวยาละ
เห็นแต่หัวบ่
ลุงลุงเมื่อคืน
เดี๋ยวเดี๋ยว
คืนถึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำเสร็จ
อันนี้เลี้ยงส่งใช่ไหมครับ เลี้ยงส่งช้างพง
อ่าวันนี้เลี้ยงส่งช่างพงนะ
เอ
เอาแซงพงคือยิ้มดีใจเลย
ต่อไปคลิปหน้าก็ยิ้มทั้งน้ำตา
<laughs>
กระเด็นเข้าเลยเนี่ย
มาพี่ครับ
เลี้ยงส่งช่างพงบอก
ครับ
แมนครับแล้วกลับไปอยู่บ้านแล้ว
โอ้เพิ่งลงจากรถไปเฝ้าดอกเห็ด
จ้องใหญ่จ้องใหญ่
เพิ่งลงผมไปเมื่อสักครู่ไม่กล้าเปิดรถทักทายผมเลย
พี่ ชายไปไหน
นอนอยู่นอนอยู่
ไม่คลิปนี้ใส่อะไรดีเลี้ยงส่งช่างพงบอก
อย่าอย่างนั้น พอแล้ว
ไปแล้วไปบิวเหมือนลุงจิมอีกแล้ว โอ้ยบ่แล้วจังเดือบิวแต่เมื่อคืนนี่
ใคร
นะอันไหนๆก็กล้องเยอะแล้ว
เอ็มไปเลี้ยงชาบูเรียบร้อยยังกลับมานี่อยู่เมื่อคืนนี่
กับฟังไฟเว้าแน่ฟังไฟเว้าแน่
ว่าว่าว่า
ไหนๆก็กล้องเยอะแล้ว
แล้ว
ผมอยากจะบอกพี่น้องทุกท่านทุกคน
ว่า
บิวแล้ว
ว่า
ปล่อยให้ผมอยู่เฉยๆเถอะ อย่าไป เออเออช่างพงจะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอาแล้วก็อ้าวฝากช่องผมด้วยนะฮะช่างพงไอเดีย
เงียบเงียบช่วยกันเลิกติดตามช่างพงด้วยเด้อ
เออครับผมอันนี้เปิดเสียงแล้ว
มาบอกแค่นี้ตัวก็ลงพอแล้ว
ให้ให้เหลือรายได้เดือนละสักแปดเก้าพันก็พอโอนถ่ายมาช่องมนโอมเยอะ
เออ
เชนเก้าแล้ว
ๆรายได้ค่อยไม่ถึงเดือนนี่
เออเออดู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 
ติดคอ เขาติดคออะไรแบบนี้ เชนข้าวเลยได้ยินคำนี้
เด้งมา
เอาเลยครับ
ให้กินไม่ได้เอา
ไม่ได้ให้เอาให้มากิน ไปคนละเรื่องเขาเรียกมากินข้าวเอาเลยครับ เอาอะไร
ผมเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยอะไรเรียบร้อย
แม่มาต่อยเปิดสางได้ได้ในเด้อ
เออ
เด้งเด้งข้าว
ยังเป็นห่วงนะคะนี่
โอ้ย
ยังเป็นห่วงนะขนาดกินข้าวอยู่ยังเป็นห่วงนะ
มันบิ้วเมื่อกี้น่ะแลนอ้อมที่พ่อพ่อเมื่อกี้เนี่ยโอ้ไปดีหอคำมึงเอา
ได้สามขีด
สาลาย
ภาษา
ไปว่าห่วงมากใช่ไหม
แล้ว
ถึงมาทำแบบนี้โอ้โห
อืมบิ้วเข้าไป
บิวเข้าไป
เอาเอาเอาอีกหน่อยคนเบิ่งอะลดลงลดลง
เป็นไงแซ่บบ้าง
มันช่องนั้นจะกลายเป็นช่องไร้สาระ
เอ้าทุกวันนี้ก็ไร้สาระนะ ถ้ามันทำเรื่องแบบมีประเด็น เขาก็ด่า
อืม
มันต้องไร้สาระหัวเราะ
เบาๆเบาๆเนาะ
เอาฮาทุกวันเอาฮาทุกคลิปอืม
ไหนลุงพันธุ์แซ่บปะร้านนี้ที่เด็ดเลย
กินบ่ปากบ่ออกครับพูดอะไรเลยอ่ะ
อยู่ด้วยค่ะ
ศูนย์ศูนย์
มิวมิวลาบ
กูนออกครับผมน่ะ
เออ
เอากูมา
หมวกกับใส่กูน
เออ
ผมน่ะ
อืม
ไอเดียวเรียกหัวเพื่อนน่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
แซ่บๆน้อง
ครับพร้อมกันเฮา
มูนี่บอก
เขาอิ่มแล้วก็จะไปเอารถ
เจ้าสิเมื่อพร้อมทุกคน
เอาจังว่าเรากลับไปอยู่บ้านเนี่ยเลี้ยงทรงช้างพงเลยเนี่ย เออ
เลี้ยงส่งช่างพงครับสวัสดีครับแน่
โอ้ย แต่ว่าตาฝากมึงได้ไงเตี้ย
ลาบหมู
เพิ่งจะ
มามามา
ไม่ได้ให้เอาเลยเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับกินอ่ะให้ยอดเหลือศูนย์ทุก
ใครไม่กินใคร
ตั้งไว้พี่ชัยตั้งไว้
กินแล้วอันนี้กินแตงแล้วนะ
ใช่มีหมูนะเดี๋ยวยอดตกเด้อ
โอ้ยก็อยากได้เลขศูนย์ก็ตามใจ
ครับพี่ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่ครับสวัสดีครับ
ฮะอะไรนะครับพี่
มาตั้งกล้องไว้นี่
สองชั่วโมงเอา
บ่ต้องห่วงอ่ะเบิ่งเรื่องอะไร
ยายสมอนไม่ไปนั่งกินข้าวกับลุงเหรอ
วันนี้เนาะ
วันนี้น่ะ
ความละเอียดไม่ตั้ง
ย่างแล้วมั้งป่านนี้ย่าง
ลาบหมูซื้อลาบหมูซื้อวิชัยโดยเฉพาะด้วยเนี่ย เขาไม่ได้กินได้ลาบหมูวันตอนเที่ยง
ตายแล้วเสียความรู้สึกแล้ว อุตส่าห์ซื้อมาให้ผู้เดียวไหมมากินจ้อย
ก็เลยประกล้าศกินแล้วบัดนี้เตี้ย
ทยอยออกแล้ว
ซื้อมาให้โดยเฉพาะ
ชุดแรกที่กินก็ทยอยออกแล้วต่อไป
ตายตายคนซื้อมา
กินแล้วบ่
กินแล้วครับกินแล้ว
ข้าวอ่ะก็ตาม
ปั้นกินสองสามคำ เออ ก็เพิ่งกินข้าวกันมานี่เราได้มากินอยู่ดีสองสามคำ <laughs> ที่ว่ากินแล้ว
สอง
ฮะเที่ยงยังได
ทีมชุดแรก
สิบโมง
เออ สายมื้อนี้สายทำ ครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ